กระจกแต่งหน้าในรถยนต์นะครับผม รถยนต์ใครกระจกบานเล็กเนาะอุ้ยสายชาร์จหล่นมาเลย รู้เลยว่าเป็นกระจกมีไฟอ่ะเนี่ยครับ เอาไปติดตรงม่านบังแดดนะ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับผม มันจะเป็นกระจกสองหน้านะ จะมีไฟเนาะ กดตัวเปิดก่อนนะครับ ตัวเปิดสามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะ2 3สามระดับนะครับ แสงเข้มแสงน้อยแสง warm แสงส้มนะครับ แสงสี warm แสงสีส้ม เป็นกระจกสามารถเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้3สีนะ เป็นกระจกที่ใส่กับรถยนต์นะตัวนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยครับผมเพิ่มแสงลดแสงนะครับ มี3สี แสงขาว แสง warm แสงส้มนะ ด้านหลังนะครับ เป็นตีนลูกแกนะครับผม สามารถเอาไปใส่กับไอ้ อะไรนะ ตัวบังแดดกระจกในรถยนต์น่ะ เดี๋ยววันไหนผมไปติด เดี๋ยวผมติดให้ดูนะ เอาเป็นว่าใครสนใจนะ กระจกแบบนี้นะครับ ราคาไม่แพง ราคาไม่แรงเลยนะครับ นี่ครับ วิธีติดก็คือแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นตัวอะไรนะ ตัวที่บังแดดในรถยนต์นะครับ เอาไปติดไว้เลยสำหรับฝั่ง คนขับหรือคนนั่งก็ได้เนาะ คือสาวๆเนี่ยตอบโจทย์เลยเวลาเดินทางเนาะ แต่งหน้าได้มีไฟไม่มืดนะครับผม